ฮอดคิวหมอแคนละบาดนี้มาเจ้า
สองรอบนะครับมุมไก่กับมุมไก่แล้วจอหนาก่อน
เออ เอาพร้อมแล้วบอกเด้อ เออเดี๋ยวให้อาจารย์เรากด ให้
ครับเตรียมกล้องสปีด3 2 1
ไป เอวแห้งๆเอวแห้งๆเฮึบเฮึบ เออบาดนี้หมอคิวเจ้าของไม่เอวแห้งได้ไหม เด้าทั้งหน้า ฮึบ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 เออได้ไหมยังเออเอาเฮึบเออ ตายบ่ เออผู้เอวดีขนาดวะคนยังไม่เหี่ยวแต่ปานลูกโป่งบ่มีลม ดึกจานดึก เอ้า แม่เขาด่าเว้ยหมอแคนไหม
ครับ
โอเคครับ
เอาอีกเท่นึงเท่นึงเท่นึง
อีกเท่านึงอีกเท่านึงอีกรอบนึงเออเตรียมเอวไว้ดีๆ จานดำเป็นไงเจ้า โอ้สมปรารถนาครับว่าได้เป็นหมอแคนหนาลาเลย
น่าลาสมเพลง
สมเพียงเลยเจ้า
โอเคครับ มาไปเลยครับ
เอ้ารวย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  เอาท่อนฮุกบ่
เป่าแคนด้วยเสียง
เอา
ไป
5 4 3 2 1
นี่งานผมรอค่อยมาแล้วมาแล้วพี่น้องหมอแคน เอ้ยอยากเห็นเดียว
ว้าโถเอวไปสุดยอดละหมุนหมุนเออหมุนแล้วเออหมุนหมุนหมุนคนน้ำคนหมุนน้ำหมุนหมุนหมุนหน้าไปทางพุ่นอ่ะ เออไปไป หันหน้าไปทางพุ่นหันกลับมาเออเอาเออโอ้ยกล้องแบตเบิดแล้ว กินสมองแล้วเจ้าเฮึบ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 นี่แน่นี่แน่ เนี่ย เบื้องหลังพี่น้องเบื้องหลังเบื้องหลังการถ่ายทำครับ ไม่ยังไหนไปไม่ปิวฮึบ โอ้ มือเบียดโซโล่ผู้เดียวเลย <laughs> เอาแผนกใบไม้ไป เออ มี ล่มคือแห้งแต่ใบไม้คือปิวกักแต่ว่า เออเอาเตียนตอนหัวสู้ซะ เอา ฮึบเนี่ย เออเอา
วันยังไงก็ได้มันจะฟงเขาตากัน
เอารถขันบ่เมื่อยอ่ะ อันนี้จ้อง เนี่ยก็ เอามือเบียดครับเก็บภาพมือเบียดก่อน เอา ไป หน้าตาแหล่ๆให้เจ้าแนมอย่าฟ้าวกายมาต่อชีวิตมาต่อลมหายใจ นาลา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 ลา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 โอ้เล่นผู้เดียวบ่ติงขาเลยปะ <laughs> เอา จัดไปจานเอา เบิดแล้วบ่อันผลไม้อ่ะโอ้ยังก็ใบไม้บ่เบิดแล้วบ่เมื่อ <laughs> ตับ ตาดับโอเคขาด เอาขาดแล้วเอาผู้ใดต่อไปบ่ได้กองติเอาจานน้ำลุยบาดเนี่ย <laughs> หนาลาย <laughs> ไทยผู้เดียวหนาลาพวกคือไปไทยกับหมูเนาะเออเอาต่อไปก็สิเป็นมือกลองแล้วก็กีตาร์บ่
คีย์บอร์ดครับ
เออคีย์บอร์ดก่อนบ่เออเอามือกลองมา <laughs> อ่ะพร้อมเด้อเพลงมาแล้วเด้อ
เอาทีละด้วยแม่
กดอีกเด้อเดี๋ยว
กาว่าฟุ่มใส่เดียวไอ้ห้องเฟี้ยง
เตรียมเด้อเตรียมเด้อ ไม่
เอาไหมบ่
ขอประท่าน
อ้าวโอเคพร้อม
เยี่ยมกล้อง speed เอาไหมครับ
เอา เดี๋ยว เอา
ขายแบรนด์โอเย็นครับแก
อ้าว
เป็นเด้อครับเป็นเด้อฟังเสียงเด้อ
ครับ
กล้อง speed 3 2 1 action
โอ้ใบไม้คือไปเป็นก้อนใช่ปะ ไปห่างๆนะใบไม้ไหม ไปเป็นก้อนมันก้อนโวดใบไม้ไหม
มักผู้สาวเขากับบ่สน เพราะเรามันคนบ่ใช่ จีบผู้สาวเขาเบปากใส่
เออ
จีบผู้
โอ้ใบไม้ <laughs> ก็มาหลายแต่พ่อ โอ้ยปวดเด้อมิวสิกเพลงนี่ไหมใบไม้ไหม
บ่จะเพี้ยงหยังโลกบ่
มาเป็นไทยอยู่ญี่ปุ่นบัดเนี่ย
เพลงจบเพลงฮาเนาะ
เออเอา แผนกใบไม้ไหม โอ้สวรรค์ยังสวรรค์แต่แผนกใบไม้นี่ละ
ความสามารถพิเศษด้วยนะ
เออ
บอกว่าหดเลยนะ บ่ธรรมดานะ
โอ้หน่วยใบไม้ หน่วยใบไม้ก็มีมื้อนี้
พูน่ะเบิดแล้วเนาะอันใบพักกันนี่เขาเจ้าอ่ะ ใบพักกัน ใบพักกระเดาเบิดบ่ได้ย่างแล้วมาเป็นกำเป็นกำบ่เนี่ย
ตาเดี๋ยว
มันหอดบ่ล่ะ เออ
อาจารย์ดำ
ว่าเขาตา เอามือแค้นก่อนเด้อขอยรับขั้นใบไม้แล้ว จบมือกวางเอามือแค้นก่อนขอยรับขั้นใบไม้แล้วตอนนี้ กำสุมใส่เราเลยเฮาบาดมือแค้นเข้าไป
นี่แหละครับกวางนี่แหละ
เออผ่านหน้ากล้องตัวไม่ยุ่นใส่คนยังไงเนาะผู้ยุ่นผ่านหน้ากล้องแม่เฮาน่ะ เออ มันลมวีวีอยู่เห็นบ่อยู่น้ำใบหญ้าก็มีลมอยู่ มาเข้าท่าเว้ย
โอ้ยนายหน่วยใบไม้เลยเนาะ
หน่วยไปไหม
แต่ว่าหลายผลเอาใส่เทละใบได้บัด
เอาเรียน ละมวนน่ะให้เราเรียนซะโดดๆเราได้ออกจากเฮียนเถื่อ
เอาเหรียญใส่เจ้าเอาซะ
โดดๆออกจากเฮียนเถื่อแล้วก็ม่วนซะตัว
ครับ คิวต่อไปครับผม
เอาผู้ใดสิเป็นคิวต่อไปบัดนี้มา ตอนนี้จานดำมือกอง ไปมือคีย์บอร์ดมา มือคีย์บอร์ดมา คีย์บอร์ดแท้บ่ ถือว่าละนิ้วนะถือว่า <laughs> นิ้วเจ้าถือว่าใส่เบิ่งดู แนวเบิ่งกล้องหน่อยติล่ะเย้เล่นกล้องนำ แต่ดันแต่ดันแต่ดันแต่
โอ้เฮ็ดคือตัวละ
เอาคืออยู่คือเก่าล่ะคือเก่า เมื่อกี้บอดข่อยแน่นอนเลยว่าจะซูมเด้อคนว่า จัดเขาเห็นนิ้ว อย่าซูมเด้อเขาเสียนิ้วข่อยว่าสันแล้วว่า
มีการบอกว่าจะ
ไปเรื่อยๆไปเรื่อยๆมือติงไปเรื่อย
จากว่าเป็นจังใด โอละนอชีวิตคิดมาละช้ำใจ
นางเอกกับพระเอกข่อยเตรียมการเด้อจังหน่อยเด้อ นางเอกกับพระเอกบักหน้าลา
มักผู้ใดก็ผิดหวัง
อันนี้คือเบื้องหลังนะครับ
ผู้สาวเอ้ยขอความเมืองให้อายแน่ หน้าตาแหล่ๆให้เจ้าแนมอย่าเฝ้า
มือคีย์บอร์ดครับ
ไม่เมื่อกี้บอกก็ถึง
กาย มาต่อชีวิตมาต่อลมหายใจ ของอายที่บอย อันผู้สาวเอ้ยคว้าความมากให้อาย
สุดท้ายไปได้มือกีตาร์พร้อมเนาะโอ้จานดนจานซ่าจานถึง <laughs> โอ้ยกล้องข่อยคือมืดแต่ทางนี้ปะ
โอเคครับเตรียม
อาจารย์กดเพลงนะ กดเพลงนะ เอากดเลย
แทบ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 ได้ครับ
หน่วยใบไม้เบิดแห้ง
5 4 3 2
ได้
จานดนจานซ่าจานถึง จานนั่น มือกีตาร์ ปิดท้ายมือกีตาร์บัดนี้ จบนี่ก็สิไปเอาพระเอกนางเอกบัดนี้ ไม่แล้วใบไม้ไม่แล้ว บอกใบไม้ไม่อีกแล้ว
เพราะเรามัน
จะพาไปใส่เด้อพระเอกนางเอกนั่น แล้วเราได้นี่สิได้ต่อได้นี่
ผู้ใดละก็บ่สมหวัง จากว่าเป็นจังใด โอละนอชีวิต คิดมาละช้ำ
มันเหงารถเอา
จากเป็นเว้นเป็น
พระเอกนางเอกเขาเตรียมการเด้อเดี๋ยวแล้วตัวนี้ก็แม่นแล้ว
ผู้ใดก็ผิดหวั
ไป เรียนอะไรหยอกกันในต้นไม้หมดเลย
ง อันผู้สาวเอ้ยขอความเมืองให้อายแน่ หน้าตาแหล่ๆให้เจ้าแนมอย่าเฝ้ากายมาต่อ
เออลมเย็นดีแต่ว่าบัดนี้ ตับเฮ็ดเฮ็ดเฮ็ด ไป มันยามหนึ่งหน้าคือเก่งแต่หาแดกดาคนเอ้ย <laughs> เฮ็ดเฮ็ดเฮ็ด อ่ะโอเคพี่น้องขออนุญาตนะครับจบคลิปเพียงซ้ำนี้ครับพี่น้องครับนี่คือเบื้องหลังการถ่ายทำเพลง MV ของหลอย ชาแนลหรือว่าจันลอยนี่แหละนะครับผมนะครับเพลงบักนาลานะครับพี่น้องครับทีมงานอาจารย์ดนตรีทีมงานเพชรลำเพลินนะครับ นะว่าจะ ยังไงนะครับช่องรักเพิ่นจะไปลงบอหรือสิจังไดนะครับเดี๋ยวไปส่งงานให้เพิ่นก่อนนะครับส่งงานให้เพิ่นกันเพิ่นว่าผ่านกันจังสิให้เพิ่นลงช่องรักเลยนะครับพี่น้องต่างโปรโมทน้ำกันเนาะพี่น้องเนาะนะครับเพชรลำเพลินครับ